เดี๋ยวแป๊บหนึ่งกัน สวัสดีค่ะพี่น้อง หลังจากคลิปชมโคกหนองนาแล้วก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งนี่ฟาร์มเป็ดของน้องสาวนะคะ ผู้ช่วยอุไรพรนะคะ แห่งบ้านร่อนทอง มีเป็ดหลายสายพันธุ์อันนี้เป็ดอีเหลียงนะคะ เป็ดอีเหลียง เนี่ย
หนูตายไปแล้ว แหนแดงหนู
เออ ตายมันบ่เป็นดอกมันต้องมีโฮมตัวแหนแดง
มันเออมันสีมันแดดค่ะ
เออ มันถึกแดดอู้นี่ค่ะ เป็ดผู้ใดสนใจเด้อค่ะ อยู่บ้านร่อนทองเด้อค่ะตำบลห้วยหินอำเภอหนองหงส์บุรีรัมย์นะคะ
สวนมันไหนมัน
เนี่ยค่ะ ใครอยากได้พันธุ์เป็ดอีเหลียง เป็ดเทศสีดำเป็ดเทศสีขาวนะคะ หรือว่าเป็ดบาบารี่นะคะ นี่นี่อีเหลียง นี่นี่นี่เป็ดเทศขาวเนี่ย
ว่าจะเอาตัวผู้ตัวใหญ่ๆ
จะได้ เออเออ
นั่นๆๆ
นั่นบ่
ตัวดำเหมือนตัวใหญ่ว่าจะเอาพอถ้าสิเอาพอใหญ่ดอกว่า
บ่เอาเป็ด
สิทับเป็นเลย
เออ เอาเป็ดนี่ไหมเอาเป็ด
เอาหมู่นี้ก็ได้
เอาบาบารี่คันเป็ดนี่ต้องเอาทั้งแม่ทั้งเถิกไปนำสองตัว เอาเถิกกับแม่ไป ตัวนี้มันบ่ฮู้แหบคนคือสีขาวเด้สีขาวฮู้แหบ
บ่แหบจักตัวดอกอยู่นี่
บ่
บ่มีแหบบ่มีกี่คนเป็น
ห้องแอบแอบแอบ
ตัวแม่ฮ้องแฮง
เออ เอาอีเลี้ยงไปนำเอาคู่หนึ่งเอาไปให้มันแพร่พันธุ์ คู่หนึ่ง คู่หนึ่งกับพ่อและล่ะ
เอาแต่อีเหลียงบ่
เอาไป เอาอีเลี้ยงนำแล้วก็เอาเป็ดดำคู่หนึ่งแล้วก็เอา เป็ดเถิก ตัวหนึ่งเป็ดเถิกขาวเพราะมันมีแม่สองแล้วเด้ ซ้ำนี่ล่ะห้าตัวหกตัวเพราะกรงมันน้อย ตัวนั้นเถิกหรือแม่น่ะ ขาวๆน่ะ
คงสิเป็นตัวแม่
เนาะหันเปๆจังซี่เนาะ
นี่ตัวผู้ตัวใหญ่ๆนี่ตัวขาวตัวใหญ่หัวดำนี่
เนี่ย
ตัวผู้
ตัวผู้มันใหญ่หรือมันน้อยเดี๋ยวนี้
ใหญ่
ตัวผู้มันใหญ่ติตัวแม่น้อยติ
เออ นี่ตัวดำตัวนี้ตัวขาวปีกขาวนี่ตัวผู้
อืมอืม
นั่นตัวดำนั่นกับตัวผู้นั่นตัวแม่ตัวน้อยๆ
อืม
หนูเลี้ยงหนูอยากได้แต่เป็ดผู้นะ เลี้ยง
มันมีเนื้อเนาะมันมีน้ำหนัก
ขายโตมันขายแต่อยากได้แต่เป็ดผู้มันใหญ่เร็ว
อืม เอามันคือไรจิกกันจังซั่น เบิ่งนี่แหนแดงพี่น้อง
มันตายมัน
มันถูกแดดมันต้องอยู่ในฮ่มลำไรเด้อค่ะ มันต้องอยู่ในฮ่มค่ะแม่นแม่นต้องผ้าสแลนคลุม
แม่นอยู่มันถือแดดอีหลี มันเป็นบ่อนี่น้ำมันบ่อธรรมชาติ
อืม หึเอาผ้าซื้อผ้าสแลนมากางนี่สองผืนก็พอแล้ว
เดี๋ยว เรามาเฮ็ดให้ใหม่กัน
เออ
ว่าให้บ่อย่างงานตักให้กินทุกมื้อ
เออ
ตักให้เป็ดกินทุกมื้อ
เป็นตาได้เอาไปปลูกใส่บ่อปลาบ่ฮึบ่อปลามีฮ่มอยู่เด้
ตักเอาว่ะ ตักเอามันสิยังบ่ทั้งผุนมันตายบ่
เอาไว้นี่ล่ะมันขยายก่อน
บ่ขยายดอกสั่งมา2 กิโลตอนนี้
สั่งจากลาซาด้าบ่ เอาจะเบิ่งคนจับเป็ดเด้อบัดนี้ให้เป็ดน้อยฝาก
เป็ดน้อยฟักหุ่น
นี่เด็กกงนี่ก็เอาเป็ดน้อยมาใส่ได้ตัวนี้
อันนี้ล่ะคอกอนุบาลเป็ดน้อยไก่น้อยเวลามันบอกเอามาใส่นี่ล่ะไว้
เออเออ เออ
หัวกระปอยลงไก่หัวกระปอยลงสองแม่น
คุณเดฟักอยู่กับมีนี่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 
นี่ตัวนี้กำลังหมอบนี่
นี่บาบารี่นี่ล่ะนี่ล่ะ
ไปเบิ่ง
นี่ล่ะ
นี่ล่ะมันออกสองตัวก้อนหมู่น่ะนะได้เอาไปใส่คอกไว้ตั้งหาก
นี่ค่ะกำลังฟักค่ะพี่น้องบาบารี่นี่ล่ะอยากได้ตัวนี้ล่ะอยากได้แนวตัวนี้ของตัวนี้เอาไป ขยายพันธุ์อยากได้ตัวเทือกเพิ่น เถิกหนึ่งกับแม่
คุณแม่หนึ่งอยู่พูนแม่หนึ่งกำลังเบาะ
เถิกหนึ่งแม่สองกับลังพอดีเนาะ นี่ก็ไก่น้อย
ระวังเหยียบเป็ดนะไก่
อยู่สวนก็จังซี่ล่ะบ่อึดแต่ขี้เป็ด เดี๋ยวจอบเบิ่งก่อน จอบเบิ่งก่อน เดี๋ยวสิถาเบิ่งเพิ่นวิธีเพิ่นจับเป็ดก่อน
นั่นล่ะพี่ไอไปใส่ล่ะ
พี่อ้าย ป๋า เอา ไปอยู่กับแม่ไหม เออเนี่ยเอาไปเลยเอาไปใส่กรงโลดเอาไปใส่กรงโลดบ่ต้องมัด
เอาใส่ถุงปุ๋ยไปก่อนเอาสองตัวไปพร้อมกันเดียว
ทา
เอาใส่ถุง
บ่ถ้าเอา
ทายับไปคู่กันเพิ่นว่า
แม่ถุงปุ๋ยแม่ใส่ถุงปุ๋ยไปก่อนบ่พ่อสิตายย้อนดอก
อยู่ไปใส่
เพิ่นสิหิวไปใส่กรงเลยแหม พี่อ้ายตัวสิหิวที่ละสองตัวแหม
ทีละสอง
แล้วมันยังใส่แล้ว
เอาตัวผู้สองตัวเตี๋ย เอาแบบนี้สองตัวเตี๋ย
เออ
บ่แม่น
เฮ้ยตัวผู้บาบารี่หนึ่งตัว
โอ้ยนั่น
ตัวผู้บาบารี่หนึ่งตัวแล้วก็ไอ้ เป็ดดำนั่นคู่หนึ่ง อีเหลียงคู่หนึ่ง
ขี้เหลียงคู่นึง
เออขี่เหลียงตัวหนึ่งเนี่ย
ขี้แล้ว
<laughs> ขี่แล้วขี่ออกแล้วเออ ได้บ่น้อนี่เนาะ เดี๋ยวผูดำ
เปิดกล้องได้บ่บ่
เปิดได้อยู่ นี่มาแล้วไหนโชว์หน่อยสิจะไปอยู่บ้านใหม่นะคะเราไม่ได้เอาไปเลี้ยงเพื่อการค้านะคะเราไปเลี้ยงไว้ พ่อสิได้มีเป็ดมีไก่น้ำเพิ่นแน่ค่ะ หลายอีหลีค่ะพี่น้องผู้ใดสนใจทัก ชวนโตแม่จูนมาเด้อค่ะ นะคะ สิพาพี่น้อง นี่ หนึ่งอย่ามาทางนี้เด้อ <laughs> อย่ามาเด้อ <laughs> ข่อยรัดเจ้าบ่ไหวเด้อ <laughs> เออ
เป็นหยังมัน
นี่หลายคักค่ะพี่น้อง <coughs> ตัวผู้มันสิมีอันหางอันอ๋อ ขอสังเกตเป็ดด้วยค่ะเพราะว่าตัวผู้หางมันสิงอขึ้น
นี่มันเนี่ยตัวแม่
เนี่ยเพิ่นผสมกับเป็ดดำเนี่ยแหละได้นี่เนาะของเฮาบ่มีสีดำจังซี่เด้เนาะ เออ ของเฮาเป็นสีแดงเบิดเลยนั่นคือตัวนั้น เพิ่นย่านแล้วค่ะพี่น้องเพิ่นตื่นแล้วจับเพิ่นได้4ตัวแล้วได้อีกตัวหนึ่งนะคะ นี่ เป็ดอีเหลียง โอ้นี่ตัวเถิกเพิ่นสิบ่ฮ้องแม่นบ่ โอ้ถ้าตัวผู้เพิ่นสิบ่มีเสียงเลยเห็นบ่นั่น
เอ้ยตัวนี้สวยมากเลย
แงบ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 
มึงสิไปยั่วนมึงสิไปเลี้ยงหรือมึงสิไปลาบ
เอาไปเลี้ยงบ่ได้มีไผลาบง่ายๆดอกเป็ดอยู่สวนนั่น
จะหนีได้ลูกเด้ออยู่ เป็นพ่อค้าแม่